ชื่ออะไรจ๊ะ
ผมชื่อคมกิจแก้วเนินครับ
คมกิจแก้วเนินปัญหาชีวิตมีอะไรต้องการถามอะไรจากท่านเทวดา
คือเมื่อปี 62 เดือนตุลาคมเนี่ยผมไปล้างคุณไสยออกครับเป็นคุณไสยชนิดที่บล็อกดวงเอาไว้แม่ชีเขาล้างให้ทีนี้
เดี๋ยวนะเธอโดนคุณไสยเหรอ
โดนคุณไสยมาก่อนครับ
แล้วไปเอาออกแล้วเหรอ
ไปออกแล้วแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเอาออกให้หมดหรือยังครับเลยอยากจะถาม
อาการของเธอตอนนั้นเป็นยังไงคุณไสย
มีแต่ความหดหู่มีแต่ความซึมเศร้าเศร้าหมองตลอดเวลาเลยครับตื่นมาก็หดหู่เลยครับ
ซึมเศร้าเศร้าหมองเป็นเวลากี่ปี
เป็นประมาณ20 ปีแล้วรวมตั้งแต่
เป็นมา 20 ปีเลยเหรอ
ใช่ครับแต่ไม่เคยรู้ตัวว่าโดนครับมีวันหนึ่งไปเจอแม่ชีเมื่อปี62แม่ชีก็ทักว่าโดนคุณไสยมาต้องล้างออก ก็เลยให้แม่ชีล้างแต่ทีนี้ผมอยากจะถามปู่ว่าที่เขาล้างเนี่ยมันออกไปหมดหรือยัง
เดี๋ยวก่อนจะไปถึงตรงนั้นน่ะ เราไม่รู้ตัวเลยอาการที่แสดงออกคือซึมเศร้า
ไม่รู้ตัว มีแต่ความทุกข์มีความโศกคือ
อาละวาดไหม
ไม่อาละวาดมีแต่หดหู่เหงาหงอยซึมเศร้าอยู่ตลอดเวลาเลยตื่นมาก็ซึมเศร้า
ทั้งชีวิตไม่มีอะไรต้องเศร้าขนาดนั้น
ใช่ทั้งที่ไม่มีปัญหาอะไรต้องเศร้าเลยแต่มีแต่ความ
แต่ก็เศร้าอยู่เรื่อยวันละกี่ครั้ง
ใช่ครับ วันละ7-8 ครั้งเลยตื่นมาก็เป็นแล้วรู้สึกแทบจะลุกขึ้นจากเตียงไม่ไหวแต่ก็ฝืนอาบน้
ผีมันก็ทำให้เราเศร้าซึมแล้วใช่ไหม
ำน่าจะอย่างนั้นแหละ
ท้อแท้เบื่อหน่ายใช่ไหม
ใช่เกิดอาการท้อแท้เบื่อหน่ายซึมเศร้าหดหู่
แล้วหลังจากที่เขาไปทำแก้ออกแล้วชีวิตดีขึ้นไหม
ก็ดีขึ้นอาการหดหู่ซึมเศร้าก็หายไปก็สดชื่น
หายเด็ดขาดเลยเปล่า
แต่ทีนี้อยากรู้จากปู่ว่า
ไม่หายเด็ดขาดหรือเปล่าตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ
น่าจะขาดครับแต่อยากรู้จากปู่ว่ามันหมดหรือยัง
ณเวลานี้เนี่ย ก็เป็นปกติแล้ว
ครับ
ท่านเทวดายังสงสัยว่ายังมีอะไรค้างคาอยู่หรือเปล่า ผีซึมเศร้ายังค้างคาอยู่ในตัวหรือเปล่า
ไม่ยากหรอกท่านหนาถ้าอยากรู้นั่นแหละครับกินน้ำมนต์เถิดหนาก็รู้กันแหละ
ณเวลานี้ ชีวิตเนี่ยในเวลาเนี้ย จิตใจปกติหรือเปล่าก่อนจะมานี่เนี่ยปกติหรือเปล่า
ปกติครับ
ปกติใช่ไหม
ครับไม่ซึมเศร้าไม่ผูกเหมือนก่อนแล้วตั้งแต่แม่ชีล้างให้ในภาวะเหมือนเป็นปกติแล้ว
ไม่ซึมเศร้าเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เอาเป็นว่าก่อนมาเนี่ยเราก็รู้สึกปกติอยู่แล้วใช่ไหม
ก็เป็นปกติใช่
โอเคหลังจากดื่มน้ำมนต์ไปท่านเทวดาถ้าจะถามว่าเป็นไงบ้างตอนนี้ ปกติไหม
ปกติครับ
ปกติท่านเทวดายังไม่มีอะไรแสดงอาการอึกอึกอักอักออกมา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยข้าเลยก็เฉยนั่นแหละนะยังไม่มีอะไรนั่นแหละครับ
ก็ผ่านไปไม่ต้องยุ่งแล้วไม่ต้องไปคิดถึงเลย
ครับครับได้
แล้วเรื่องที่จะถามมีอะไรอีก
คือคุณพ่อเสียชีวิตไปเมื่อเดือนมกราคมปี61
61
ครับอายุ75 74 ปี
ตายไป5 ปีแล้ว
ตายไป5 ปีแล้วครับ
พ่อชื่อ
สุรศักดิ์แก้วเนินฮะ
ท่านเทวดานายสุรศักดิ์แก้วเนิน ได้เสียชีวิตไปแล้ว5 ปี ตายตอนอายุ74ปีตอนนี้อยู่ดีอยู่ร้ายอยู่สุขอยู่ทุกข์อย่างไรบ้างลูกจะมาขอช่วยพ่อแล้ว
เป็นสโตรกเส้นเลือดสมองตีบเสีย
อาการก็คือ สมองมีปัญหาเส้นเลือดตีบแตกตาย
ชื่ออะไรนะท่านเอ๋ย
นายสุรศักดิ์
สุรศักดิ์ใช่ไหมคะ
แก้วเนิน
ตายตอนอายุเท่าไหร่คะ
ตายตอนอายุ74ปี
ตายไปกี่ปีแล้วเอ๋ย
5 ปี
ตายในโรคอะไรแล
เส้นเลือดในสมองแตกตีบ
ทำบุญบ้างไหมเล่าเอ๋ย
ทำบุญ
น้องชายตักบาตรไปให้บ้างอยู่แต่ผมไม่ค่อยได้ตัก
ตัวเขาเคยทำบุญหรือเปล่า
ไม่ทำครับ
ไม่ทำเลย
แม่ปู ดอกไม้เมื่อกี้สี
คุณพ่อชื่อเดิมชื่อเลี่ยมนะเลี่ยมชื่อเก่าชื่อเลี่ยมนายเลี่ยม
ชื่ออะไรนะ
เลี่ยมเลี่ยม
เมื่อกี้
นายเลียบถนนเงี้ยเหรอ
เลี่ยมเลี่ยมทองอ่ะเลี่ยมกรอบ
เลี่ยมนายเลี่ยมทอง
เลี่ยมอ่ะชื่อเลี่ยมเลี่ยมเฉยๆชื่อเก่าเขา
เลี่ยมเฉยๆ ชื่อเดิมชื่อเลี่ยม
ครับ
ชื่อใหม่ชื่อนายสุรศักดิ์แก้วเนิน
แต่เขาไปรบที่เวียดนามและก็ลาวมาด้วยครับไปรบ
เพิ่มคนบวชด้วยเป็นห้า
ทีนี้เขาฆ่าคนมาเยอะมากเลยทั้งลาวทั้งในเวียดนาม
กิฟห้า รวมคนบวชด้วย
เป็นคนแถวลาวเหรอ
เป็นคนไทยนะแต่ไปปฏิบัติราชการสนามที่เวียดนามและก็ลาว
ไปทำงานที่ลาวที่เวียดนาม
ไปรบนะเป็นทหาร
ห้า
ท่านเทวดา นายเลี่ยมคนไทย
สามผีหนึ่งแล้ว
ทำอาชีพทหารใช่ไหม
ครับ
ดอกไม้
ก็คงไม่ได้ทำบุญอะไรมากมาย ตอนนี้ไปเสียชีวิตในประเทศไหน
ที่กรุงเทพอะ
ที่กรุงเทพตายที่นี่เอง
ครับ อายุ74
ชื่อนายเลี่ยมนะท่านเอ๋ย
นายเลี่ยมคือชื่อเก่าชื่อใหม่นายสุรศักดิ์
แต่ไปกี่ปีแล้วหนา
5 ปี
อึดอัดแน่นหน้าอกแหละท่านเอ๋ย ใจไม่ตรงลงเลยนั่นแหละหนา ไม่มีความสุขนั่นแหละครับ
ตายบ้านตัวเองตายบ้านลูก
ตายบ้านเขาเองฮะบ้าน
บ้านเขาเอง
อยู่ที่คลองสองปทุมธานี
ของสองปทุมธานี
ธัญบุรี
อาการคือ
ก็คือ
แน่นแน่นแน่นหัวหรือว่าแน่นตัวหรือว่าอะไร
หมดสติแล้วก็ร่างกายก็ขยับตัวอะไรไม่ได้อยู่ประมาณ2 อาทิตย์ก็ไปนอนอยู่กับเตียง2 อาทิตย์
2 อาทิตย์แล้วก็ไปเลย
ก็ไปเลยครับ
ท่านเทวดาติดเตียงอยู่2 อาทิตย์
ท่านเอ๋ยเห็นเป็นเช่นนี้หนาวิบากกรรมเกิดขึ้นนั่นแหละครับมีการเข็นฆ่ากันนั่นแหละ ท่านเอ๋ยตอนนี้แหละท่านหนาคงต้องลงนรกโลกาแหละท่านแล อันเพราะความเข็นฆ่ากันแหละท่านเอ๋ยยังต้องเลยเสวยกรรมนั่นแหละนะ
พอเป็นนักรบอาชีพเหรอ
ครับเป็นทหาร
คือรับจ้างไปฆ่าเขาเลยใช่ไหม
ใช่ครับไปทั้งเวียดนามทั้งลาวแล้ว
ออกสงครามใครจ้างมาไปหมด ก็สร้าง วีรกรรมไว้เยอะ และคนก็ตายแยะ ก็จึงต้องไปตกนรกก่อนเลยหรือ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ลงนรกอย่างเดียวเลยนั่นแหละนะคงไม่ได้ผุดได้เกิดนั่นแหละครับเพราะการเข็นฆ่าหนาเจตนาด้วยท่านแล
เพราะว่าไปรับเงินเขาที่จริงแล้วเนี่ยถ้าทำเพื่อรักษาประเทศชาติก็มีวาระจบก็เยอะเลิกกัน แต่นี่ถือว่าเป็นอาชีพเลยใช่ไหม รับจ้าง
คือตอนไปเวียดนามเนี่ยเป็นทหารของกองทัพแต่ไปลาวเนี่ยน่าจะเป็นทหารรับจ้างนะครับตอนที่ไปลาว
ก็ไปรับจ้างไงอาชีพอื่นมีเรื่องเยอะแยะทำสวนทำนามีเยอะแยะไม่ไปทำ
ครับ
อ้าวท่านเทวดาเขาก็ตัดสินใจผิดไปแล้วเอาเป็นว่าลูกจะช่วยได้ดีที่สุด แค่ไหนก็แค่นั้นจะทำอะไรได้บ้างนะเวลานี้
จะช่วยไหมล่ะท่านเอ๋ย
ช่วย
ช่วยครับช่วยครับ
แต่กรรมมากเลยนั่นแหละนะถ้าจะช่วยให้หลุดได้บ้างนั่นแหละครับลูกต้องบวชหนึ่งนะหนึ่งปีนั่นแหละ
เธอต้องเป็นพระ1 ปีเลยเธออยู่จังหวัดอะไร
ครับ
อยู่จังหวัดอะไร
ผมอยู่ปทุมธานีครับตอนนี้
เป็นคนปทุมเลยเหรอตั้งแต่เกิดเหรอ
ผมเกิดที่นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราช เอางี้ก็ไปบวชเป็นพระเลย1 ปี
แล้วถ้าถือศีลแปดนุ่งขาวห่มขาวได้ไหม
คุณศีลแปดได้ไหมท่านเทวดา
ได้เช่นกันท่านเอ๋ยอะไรเลยก็ได้นั่นแหละนะขอให้ตั้งใจทำบุญภาวนาบุญภาวนาถือศีลหนาแค่นั้นจะส่งได้นั่นแหละ
ศีลแปดเป็นศีลอย่างต่ำ หลักการใหญ่คือการบำเพ็ญภาวนาปฏิบัติธรรม ตามนี้ยินดีเปล่า
ถึงบวชเป็นพระท่านเอ๋ยไม่ตั้งใจเลยนั่นแหละนะ
ก็ไม่มีประโยชน์
ไม่ภาวนานั่นแหละครับก็ช่วยไม่ได้นะแหละท่านแล
วิปัสสนากรรมฐานอย่างเดียวเท่านั้นที่จะทำให้พ่อดีขึ้น ยินดีหรือเปล่าละ1 ปี
ได้ครับ
ไม่ได้ก็ต้องได้
ได้
เมื่อซื้อแล้ว
ได้ครับ มันมีติดหน่อย
เริ่มเมื่อไหร่
ระยะเวลามันยาว
จะเริ่มเมื่อไหร่ครับ
เริ่มได้เลย
เริ่มได้เลย พ่อเลี่ยมต้องการอะไรบ้าง
พระพุทธรูปหนึ่งองค์น่ะท่านหนาผ้าไตรหนึ่งชุดนั่นแหละครับหนังสือสวดมนต์หนาสัก5 เล่มแลชุดขาว2 ชุดด้วยท่านเอ๋ยสังฆทานเลยด้วยนั่นแหละหนาปล่อยสัตว์ให้ได้มากเป็น100 ตัวนั่นแหละครับ
ไหวไม่ไหว
ไหวครับ
ไหว เริ่มเมื่อไหร่
เริ่มปฏิบัติธรรมได้เลยพรุ่งนี้แต่ว่าของที่จะให้พ่อเนี่ยก็คงทยอย
ทยอยส่งมา
ส่งมาครับ
ได้ ปฏิบัติที่ไหน
ที่นี่ครับ
ที่นี่เหรอ เอาก็ถือว่าจะเริ่มปฏิบัติให้เลยตั้งใจปฏิบัตินะ
ครับ
มาแล้วไม่ปฏิบัติก็ได้บาปกลับไปอีก
เพราะว่ารอบที่แล้วผมก็ปฏิบัติไป15 วันก็ผ่านไปด้วยดีครับ15 วัน
15 วันใช่ไหม
รอบที่แล้วให้ ลูกชายทำแท้ง รอบที่แล้วไปจบวันที่ 29 ตุลาวัน
เอาเป็นว่า ไม่เกเรเรื่องการปฏิบัติใช่ไหม
ไม่เกเรครับ
ไม่เกเรก็ถือว่ายังมีโอกาส ตามนี้ แล้วอาชีพส่วนตัวก็เป็นทหารด้วยป่ะ
ผมเป็นวิศวกรครับ
วิศวกร
ครับทำก่อสร้าง
ไฟฟ้า
ไฟฟ้าใช่ครับไฟฟ้า
1 ปี ท่านเทวดา บางครั้งบางคราว่างจากการปฏิบัติไปช่วยเหลืองานการก่อสร้างบ้างได้ไหม
ท่านเอ๋ยก็ได้แหละแต่แท้หนาต้องมาชดเชยนั่นแหละนะอย่าเอาตรงนั้นมาอ้างนั่นแหละครับไม่ได้หรอกนะแหละท่านแล
เป็นว่าถ้านอกเหนือเวลาปฏิบัติก็ช่วยได้ ถ้าเวลาปฏิบัติ ใช้ไปเท่าไหร่ก็เอามาคืนเท่านั้น <laughs> โอเคตามนี้ อ้าวเรียบร้อยยัง
เรียบร้อยหมดแล้วครับ
ครบหมดแล้วไปได้ พอเลี่ยมเตรียมตัว มี คนมาช่วยแล้ว
สุด
ไปดูไหมเล่าครับ
อยากไปดูไหม
เพราะอาชีพนี้พระพุทธเจ้าก็ห้ามอยู่แล้วฆ่าคน ฆ่าคนนี่มันเป็นเรื่องใหญ่มากนะ และฆ่าคนเนี่ย ด้วยอยากจะได้แค่ค่าจ้าง มันจึงเป็นบาปที่แบบว่า รุนแรง
แต่ว่าไปทำในนามประเทศชาตินะ
ไม่เกี่ยวอาชีพมีเยอะแยะนี่
อ๋อ ครับ
ตามนี้